ศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรูปแบบใหม่ครับซีซั่นนี้เนี่ยผ่านมาแล้วกว่าครึ่งทางในรอบ league stage พวกเราครับคงได้เห็นกันแล้วว่ามีสโมสรไหนบ้างครับที่จะฟอร์มได้ดีและบินสูงอยู่หัวตารางณตอนนี้ เช่นเดียวกันครับในส่วนของนักเตะจริงๆแล้วเนี่ยก็มีอยู่หลายคนครับที่ผลงานเนี่ยเข้าตากรรมการสุดๆเลย และกำลังครับได้รับการจับตามองอย่างมาก ซึ่งในวันนี้ครับจารย์ฮายครับจะมาพูดถึงนะครับจะมาหยิบยกนักเตะ 5 คนแล้วกันครับที่ผมมองว่าเนี่ยผลงานดีจริงๆแล้วเนี่ยมีเยอะกว่านี้ครับแต่ว่าอันนี้ครับเรียกว่าเป็น simple simple แล้วกันครับ คนแรกเลยครับโจนาธานเดวิดจากลิวครับลิวเนี่ยก็ถือว่าเป็นทีมชั้นนำนะครับจาก 5 ลีกดังของยุโรป แต่ก็มักนะครับจะโดนหมางเมินไม่ค่อยถูกพูดถึงสักเท่าไหร่ หรือว่าโดนด้อยค่ากว่าหลาย ๆ ทีม หลังจากแพ้ในเกมแรกมาครับต่อ Sporting Lisbon นะครับหลังจากนั้นเชื่อไหมครับว่าลิวเนี่ยสามารถเอาชนะทีมอย่างเรอัลมาดริดแอตเลติโกมาดริดแล้วก็ไม่แพ้ยูเวนตุสมาแล้วครับมีผู้เล่นหลายคนของลิวนะครับที่ควรได้รับคำชื่นชมอย่างมากนะครับกับผลงานที่มันเกิดขึ้น แต่ถ้าจะให้ผมนะครับหยิบยกมาสักคนหนึ่งครับขอเลือกที่เป็นคนตัดสินเกมอย่างโจนาธานเดวิดครับเพราะว่าเขาเนี่ยสามารถทำได้ถึง 4 ประตูครับจากการลงเล่น 4 เกมมันอาจจะมี 2 ประตูนะครับที่มาจากจุดโทษ แต่นั่นคือการยิงแบบชี้เป็นชี้ตายครับถ้าพี่แกรับมือความกดดันไม่ไหวเนี่ยและยิงไม่เข้าบางทีนะครับรูปเกมอาจจะเปลี่ยนไปเลยก็ได้ ส่วนในเกมเจอกับแอตเลติโกมาดริดนะครับเดวิดเนี่ยก็เป็นคนที่สร้างโมเมนตัมนะครับให้กับเพื่อนร่วมทีมโดยการสังหารจุดโทษนะครับผ่านมือแยนโอบลักเข้าไปทำให้ลิวเนี่ยพลิกกลับมาแซงนำ2-1 ก็จะเป็นฮีโร่นะครับซัดอีก1ประตูนะครับปิดฝาโลงในช่วงท้ายเกม แล้วก็ในเกมกับยูเวนตุสนะครับจังหวะสวนกลับเนี่ยก็หลุดนะครับไปโดน 1-1 ซึ่งเขาครับโชว์ความนิ่งแล้วก็ยิงเข้าไปแบบไม่พลาดเลยครับนี่คือคนแรกที่ผมมองว่าผลงานดีมากๆในช่วง 4 เกมแรก คนที่ 2 ครับไรอันกาเฟนแบกของลิเวอร์พูลครับในยุคของเจอร์เกนคล็อปเนี่ยชื่อของกราเฟนแบกเนี่ยอาจจะพูดถึงน้อยไปหน่อยนึงนะครับเพราะว่าพี่แกเนี่ยก็เป็นตัวสำรองด้วยหลักๆแล้วเนี่ยก็อาจจะโดนวิพากษ์วิจารณ์มากกว่า แต่พอเปลี่ยนนะครับมาเป็นยุคของอาร์เนอร์สล็อตนะครับและผมเชื่อว่าหลายๆคนครับคงแทบไม่คิดไม่ฝันเลยว่าผลงานของเด็กคนนี้เนี่ยมันจะสามารถยกระดับนะครับขึ้นมาแบบมากมายก่ายกอง จนกลายเป็น key man สำคัญในยุคของอาร์เนอร์สล็อตแบบเต็มตัวเลยครับจุดที่สังเกตได้เลยครับคือความนิ่งมากขึ้น รับมือความกดดันได้ดีขึ้น การรับบอลการเคลื่อนที่การช่วยเกมตลอดจนครับการพาบอลไปสู่แดนหน้า และการสร้างสรรค์โอกาสให้กับทีมด้วย เรียกได้ว่าตำแหน่งใหม่ของกราเฟนแบกเนี่ยมันโดดเด่นขึ้นมาเห็นได้ชัดเลยครับจะเรียกได้ว่าเป็นนักเตะใหม่ของลิเวอร์พูลก็เป็นได้ ผลงานกราเฟนแบกนะครับไม่ได้ดีแค่ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเท่านั้นนะครับแต่มันโดดเด่นไปถึงในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกด้วยไรอันกราเฟนแบกนะครับถือว่าเป็น key man สำคัญนะครับที่ช่วยให้ลิเวอร์พูลเนี่ยเก็บ 12 คะแนนเต็มจากการลงเล่น 4 นัดนะครับครองตำแหน่งจ่าฝูงและยังไม่แพ้ใครมีหนำซ้ำนะครับตัวของกราเฟนแบกนะครับก็แทบจะกวาดรางวัล Man of the Match ไปครองแทบทุกนัดเลยครับ คนที่ 3 ครับ ราฟินญาจากบาร์เซโลนาครับบาร์เซโลนานะครับในยุคของฮันซี่ฟลิกนะครับถ้าเทียบกับซีซั่นก่อนเนี่ยบอกเลยว่าเหมือนจะพลิกนะครับจากหลังเท้ากลับมาเป็นหน้ามือเลยทีเดียวครับเพราะว่าฟอร์มการเล่นเนี่ยมันดีแบบโคตรๆเลยครับโดยเฉพาะประสิทธิภาพในการผลิตสกอร์นะครับซึ่งกลายเป็นทีมเนี่ยที่ยิงไม่ต่ำกว่า 3 ลูกต่อ 1 เกมเข้าไปแล้วโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้นะครับยังคงเป็นกองหน้านะครับที่ผลิตสกอร์ได้อย่างมากมายเหมือนเดิมไอ้หนูลามินยาเมาเนี่ยยังคงร้อนแรงนะครับต่อยอดมาจากยูโร 2024 แต่ถ้าจะพูดถึงนะครับ3ประสานของบาร์ซ่าในยุคนี้นะครับก็ควรต้องมี 1 คนครับที่ติดโผมาด้วยนั่นคือราฟินญาครับณชั่วโมงนี้ครับราฟินญาเนี่ยทำงานได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับเข้าตากรรมการมากๆทักษะส่วนตัวของพี่แกเนี่ยก็สร้างปัญหากับคู่แข่งได้ดีเหลือเกินซีซั่นก่อนนะครับยังโดนด่าอยู่เลยแต่ว่าณตอนนี้เนี่ยบอกเลยว่าฟอร์มฮอตจริงๆมีความหลากหลายมากขึ้นยิงประตูเป็นกอบเป็นกำแอสซิสต์ก็ได้ด้วยโดยในเวทียูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับซีซั่นนี้นะครับหลังผ่านไป4นัดนะครับราฟินญาเนี่ยยิงไปแล้ว4ประตูแล้วก็ทำอีก1แอสซิสต์นะครับในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับฟอร์มที่มันเด็ดดวงสุดๆเลยนะครับก็คงหนีไม่พ้นนะครับในวันที่บาร์ซ่าเนี่ยเปิดบ้านยำใหญ่ใส่บาเยิร์นมิวนิกนะครับด้วยสกอร์ 4-1 ซึ่งราฟินญาเนี่ยสามารถทำแฮตทริกในเกมวันนั้นได้ด้วยครับคนต่อมานะครับคราวนี้ผมพูดถึงในตำแหน่งผู้รักษาประตูกันบ้างนะครับนั่นคือเอมี่มาร์ติเนสของแอสตันวิลล่าครับวิลล่าของอูไนเอเมรี่เนี่ยถือว่าเซอร์ไพรส์นะครับผลงานเนี่ยณตอนนี้เนี่ยอาจจะดูเหมือนขาลงนะครับเพราะว่าแพ้มา4นัดรวดแต่ว่าในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับพวกเขาเนี่ยถือว่าเป็นสโมสรน้องใหม่ไฟแรงที่หายไปนานกว่า10กว่าปีนะครับแต่ผลงานเนี่ยถือว่าน่าเหลือเชื่อนะครับมี9คะแนนจาก4นัดนะครับอยู่อันดับ8ตามหลังจากฝูงลิเวอร์พูลเนี่ยเพียงแค่3แต้มเท่านั้นอินเตอร์มิลานกับแอตแลนตานะครับอาจจะเป็น2ทีมที่ยังไม่เสียประตูเลยจนถึงณตอนนี้นะครับแต่พลพรรคสิงห์ผงาดนะครับก็ถือว่าเสียประตูน้อยกว่าหลายทีมยักษ์ใหญ่นะครับเพราะว่าเพิ่งจะโดนไปแค่ประตูเดียวเท่านั้นและหนึ่งในคนที่ควรได้เครดิตนะครับเรื่องนี้ก็คือเอมิเลียโนมาร์ติเนสครับนายทวารดีกรีแชมป์โลกนะครับที่เซฟเป็นพลวันเลยครับโดยมาร์ติเนสนะครับมีโอกาสเฝ้าเสาทั้งสิ้นเนี่ย4นัดนะครับเซฟมากที่สุดเป็นอันดับ3ของยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกซีซั่นนี้นะครับตอนนี้เนี่ยเซฟไปแล้ว22ครั้งครับและเสียเพียงแค่ประตูเดียวเก็บได้ถึง3 คลีนชีทด้วยกันโดยผลงานชิ้นโบแดงนะครับก็คือวันที่แอสตันวิลล่าครับสามารถเอาชนะบาเยิร์นได้1-0ครับชื่อชั้นเป็นรองมากกว่าแต่สามารถเก็บ3แต้มได้และเก็บคลีนชีทได้ด้วยครับคนสุดท้ายครับไม่พูดถึงไม่ได้ครับวิกเตอร์โยเคเลสครับหัวหอกจากสปอร์ติ้งลิสบอนชั่วโมงนี้เนี่ยถ้าจะพูดถึงกองหน้าคนหนึ่งนะครับที่กำลังติดลมบนกำลังฟอร์มร้อนแรงสุดๆเนี่ยไม่มีชื่อโยเคเลสไม่ได้ครับณตอนนี้ครับดาวยิงที่สวีเดนนะครับโอ้โหบอกเลยว่าผลงานนี้มันฮอตจริงๆครับยิงไปแล้ว5ประตูครับจากการลงเล่น4นัดนะครับนำเป็นดาวซันโวร่วมกับโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้ราฟินยาและแฮร์รี่เคนครับนี่คือกุญแจสำคัญเลยครับที่พาลิสบอนเนี่ยอยู่อันดับ2ของลีกสเตทนะครับแข่งไป4นัดชนะ3ยังไม่แพ้ใครครับและที่มันที่เด็ดกว่านั้นนะครับก็คือการทำแฮตทริกนะครับใส่สโมสรที่ดีที่สุดในโลกอย่างแมนซิตี้ด้วยการพาลิสบอนนะครับเอาชนะระบายสีฟ้าไปด้วยสกอร์ 4-1 จริงๆแล้วเนี่ยยูเคเลสนะครับไม่ได้ฮอตเพียงแค่ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเท่านั้นนะครับถ้าเกิดนับรวมทุกรายการนะฮะโยเคเลสซัดไปแล้ว 32 ลูกจากการลงเล่น 22 นัดทั้งระดับสโมสรและในทีมชาติสวีเดนด้วยผลงานนะครับที่กำลังเฉิดฉายสุดๆนะครับจึงไม่แปลกเลยที่โยเคเลสเนี่ยจะตกเป็นข่าวกับทีมยักษ์ใหญ่นะครับโดยเฉพาะกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับที่เขาเนี่ยอาจจะตามลูกพี่ไปนะครับนั่นคือรูเบน อโมริมครับกุนซือคนใหม่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับและนี่คือ 5 คนครับที่ผมหยิบยกมานะครับที่เป็นนักเตะที่ฟอร์มฮอตจริงๆในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกซีซั่นนี้นะครับส่วนนัดที่ 5 กำลังจะเริ่มขึ้นนะครับมาดูซิว่าแต่ละทีมเนี่ยจะมีผลงานเด็ดดวงหรือเปล่ายังไงก็อย่าลืมเข้ามาติดตามและคอมเมนต์กันได้นะครับส่วนวันนี้จารย์ฮายกระจายเรื่องต้องไปก่อนนะครับเจอกันใหม่ EP หน้าวันนี้สวัสดีครับ